In your mind, avoid the bad, do only good, purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นผอ.ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โรงพยาบาลกรุงเทพ จุรีเวช แต่อยู่ที่จังหวัดหัวใจเกินร้อย จ้า โรงพยาบาลกรุงเทพจะอยู่101และเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ฟื้นฟู อ๋อด้านกายภาพบำบัด จะว่าไปแล้วโรงพยาบาลแห่งนี้บรรยากาศอบอุ่น มีรอยยิ้ม มีปิยวาจาพูดจาไพเราะ เสียงอ่อนเสียงหวาน และการยกมือไหว้ เพราะว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลติดดาว แต่เป็นดาว DMC ค่ะ และทุกๆเดือนเดือนละครั้งทางโรงพยาบาลได้จัดกิจกรรมถวายสังฆทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม สาธุ ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ผู้ป่วย และญาติผู้ป่วย จัดให้มีพิธี <laughs> ปล่อยวัว ปล่อยปลา และปล่อยสัตว์อื่นๆให้ชีวิตสัตว์เป็นทานอย่างสม่ำเสมอค่ะ ลูกกราบขออนุญาตเข้าสู่เรื่องราว case study เลยนะคะ สามีของลูก เป็นนายก เทศมนตรีถูกต้องจ้ะ ของจังหวัด 101หัวใจเกินร้อย101ค่ะ เป็นคนจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตั้งแต่เขามาเป็นนายก เทศมนตรี เป็นนักการเมืองแบบน้ำดี โอ้สุดยอดเลย ไม่มีการรับเงิน ใต้โต๊ะ งานหลักก็คือจัดกิจกรรมงานบุญต่างๆในจังหวัดอย่างสม่ำเสมอตลอดปี สาธุ ตั้งแต่จัดพิธีใส่บาตรฟังเทศน์ โอ้สุดยอดนายกเลย ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอย่างต่อเนื่องทุกอาทิตย์ จัดงานพิธีทอดกฐินตกค้างในจังหวัดและงานบุญอื่นๆอีกมากมาย ส่วนตัวลูกเองคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสามีค่ะ โดยลูกมีต้นบุญต้นแบบมาจากคุณยายอาจารย์และพระเดชคุณหลวงพ่อ ซึ่งเราทั้งสองสร้างบุญกันแบบไม่มีเว้นวรรคเลยค่ะ คุณพ่อของลูกเป็นคนไม่คิดร้ายกับใคร ใจบุญง่าย เจ้าชู้ง่าย โมโหง่าย ใจร้อนง่าย เป็นคนที่มีฐานะการเงินดีที่สุดในหมู่ญาติ ญาติคนไหนเดือดร้อนเรื่องเงิน ก็มายืมพ่ออย่างง่ายๆแล้วคุณพ่อ ท่านก็มอบให้เขาอย่าง ง่ายๆ แต่บางครั้งที่ เขาก็ไม่ได้เงินคืน ไม่คืนเงินให้ท่าน ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร นอกจากท่านชอบสงเคราะห์ญาติแล้ว ท่านยังชอบสงเคราะห์โลก ด้วย ด้วยการบริจาคเงินให้กับองค์กรต่างๆรวมทั้งยังทำบุญกับพระพุทธศาสนาตามประเพณี นอกจากนี้คุณพ่อยังเป็นราชาที่ดิน ที่แปลก ไม่เหมือนใคร เพราะไม่ว่าชาวไร่ชาวนาคนไหนนำที่ดินมาขายให้คุณพ่อแล้ว คุณพ่อเพียงแต่แค่โอนโฉนดที่ดินเป็นชื่อของท่านเท่านั้น สำหรับเจ้าของที่ดินเดิมก็สามารถทำไร่ทำนาต่อไปได้ฟรีๆ บ่อยครั้งที่ชาวไร่ชาวนาแถวนั้นผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา นำข้าวสาร ผลไม้ต่างๆมาให้คุณพ่อเสมอๆโดยที่ท่านก็ไม่เคยเรียกร้องใดๆ แต่งานอดิเรกยามว่างของคุณพ่อ นี่แหละค่ะ ที่ลูก รับไม่ได้ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ คุณพ่อจะเดินทางไปทำงานอดิเรก ไปที่บ่อนใหญ่แห่งหนึ่ง เพื่อเล่นการพนันสารพัดชนิดที่บ่อนแห่งนี้ หลายครั้งที่ลูกห้ามท่าน แต่ท่านก็จะให้เหตุผลว่า โอ้ลูก ที่พ่อเล่นการพนันเนี่ยเพื่อรีแลกซ์ เพื่อผ่อนคลายเท่านั้น แต่ท่านเล่นการพนันชนิดไหนนั้นลูกก็ไม่ทราบและก็ไม่กล้าถาม เพราะกลัววิบากกรรมจากการอนุโมทนาบาปครับ คุณแม่ลูกเป็นแม่ที่ประเสริฐมาก ชอบทำบุญตามประเพณี เน้นทำบุญสงเคราะห์โลกเป็นหลักเช่นเดียวกับคุณพ่อค่ะ คุณแม่เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา คอยดูแลทุกคนเป็นอย่างดี รวมทั้งปรนนิบัติพัดวีคุณพ่ออย่างไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย ไม่ว่าคุณพ่อจะกลับดึกแค่ไหน คุณแม่ก็จะอดตาหลับ รอจนกว่าท่านจะกลับมา โอ้พร้อมกับเตรียมอาหารอร่อยๆให้คุณพ่อทานทุกครั้ง ตลอดเวลาที่คุณพ่ออยู่บ้าน คุณแม่จะคอยดูแลคุณพ่อตลอด ไม่ยอมออกนอกบ้านไปไหนเลย แต่ก็แปลกค่ะ แม้ว่าคุณแม่ จะดูแลคุณพ่อดีขนาดนี้ แต่คุณพ่อ ก็ยังเจ้าชู้ ทำคุณแม่ช้ำใจมาตลอด แต่ตอนหลังแม่ก็ทำใจได้ และคุณแม่ก็ไม่เคยปริปากต่อว่าคุณพ่อเรื่องใดๆเลยค่ะ โอ้สุดยอดแม่สีเลือดจริงๆคุณทวดแม่ของคุณยาย เป็นชาวบ้านธรรมดา ชอบดูแลลูกๆหลานๆและชอบบริจาคถ้วยชาม ชอบทำบุญกับพระภิกษุที่ป่วย อย่างนี้อายุยืน และยังทำบุญสร้างโรงพยาบาล ถ้ามีรายได้มาจากคุณแม่ที่ให้เงินดูแลท่านเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับตัวลูกมีความผูกพันกับท่านมากเพราะลูกเคยอยู่กับท่านตั้งแต่เด็ก จึงทำให้ลูกได้ไปวัดใส่บาตรเป็นประจำเห็นไหมจ๊ะต้องปลูกฝังตั้งแต่ยังเยาว์วัย ต่อมาเมื่อท่านอายุมากขึ้น ไปวัดไม่ค่อยไหว แต่ก็ยังคงฟังพระเทศน์จากทางวิทยุทุกวัน ไม่เคยขาดเลย คุณทวดเสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่ออายุได้92ปีค่ะ ตัวลูกมีชีวิตที่สะดวกสบายทั้งในด้านที่อยู่อาศัย การเดินทางหน้าที่การงานที่ดี มีครอบครัว dhammakaya ที่อบอุ่น สามีก็ดี ลูกๆก็น่ารัก จะว่าไปแล้วชีวิตก็ perfect แบบนี้ มีความสุขมากที่ใครๆต่างพลอยยินดีด้วย แต่ถึงจะ perfect อย่างไรลูกก็มีความทุกข์เป็นของตัวเอง ที่จรเข้ามาเยี่ยมเยียนเป็นระยะ ตั้งแต่เล็กจนโตที่ลูกจำได้ ว่ากระเป๋าเงินของลูกหาย บ่อยมากนับเป็น10 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งที่หายในลูกเสียดายมากเลย ต่อมาหลังจากแต่งงานแล้วก็ยังโดนขโมยย่องขึ้นบ้านอีก2 ครั้ง ครั้งแรกขโมยได้เครื่องเพชรกับเครื่องทอง จะเป็นของมั่นไป ของแต่งงานไปทั้งหมดเลย มูลค่าประมาณ2 ล้านบาท โอ้ ครั้งที่2ขโมยขึ้นบ้าน แต่ครั้งนี้ได้เงินสดไปนิดหน่อยค่ะ จึงเป็นเรื่องที่ค้างคาอยู่ในใจลูกมานาน แม้แต่ชีวิตหลังการแต่งงานของลูก ก็น่าจะมีความสุขเพราะมีคู่ชีวิตที่ดี แต่ความทุกข์ก็จรเข้ามาเมื่อลูกอายุได้35 ปี ลูกต้องสูญเสียลูกอันเป็นที่รักตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ด้วยการทำแท้งทำน้ำตา เพราะแพทย์แนะนำค่ะ ตอนนั้นลูกตั้งครรภ์ได้2 เดือนมีอาการเหมือนถุงน้ำคร่ำแตก ไม่ได้ไปพบแพทย์สูตินรีเวช ตรวจแล้วบอกว่าไม่น่าใช่ ต่อมาตัวลูกก็มีไข้สูงติดต่อกัน2 อาทิตย์ แล้วก็ได้ไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง แพทย์ก็ได้ตรวจอัลตราซาวด์พบว่า ถุงน้ำคร่ำเหี่ยวลง ตัวทารกก็เหี่ยวลง แพทย์บอกว่า ยังไงยังไงทารกก็เสียชีวิตแน่นอน ถ้าทิ้งเอาไว้นานกว่านี้ จะทำให้ตัวลูกเองมีโอกาสติดเชื้อเข้ากระแสเลือด แล้วก็เสียชีวิตได้ ลูกจึงตัดสินใจทำแท้งด้วยความเสียใจ ยังนะคะ ยังไม่จบแค่นี้ ใครจะเชื่อว่าชีวิตที่ perfect อย่างลูก ยังต้องมีความทุกข์ คือ ไปทานอาหารนอกบ้าน แต่ไม่ได้ทุกข์เพราะไม่มีเงินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ แต่ลูกทุกข์เพราะมีเงินทานอาหารนอกบ้าน แต่พอทานเข้าไปแล้วนะสิคะลูกต้องไปเข้าโรงพยาบาล เมื่อปี 2542 ช่วงแรกแพทย์ก็หาสาเหตุไม่เจอค่ะ ตรวจอยู่หลายครั้งกว่าจะรู้ว่าลูกป่วยด้วยโรค เป็นโรคภูมิแพ้จากอาหารทะเล และกระตุ้นให้เกิดโรค รูมาตอย ครั้งหน้าการรุนแรงมาก ร่างกายทุกส่วนปวดมากเวลาเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นคอหัวไหล่ข้อศอกข้อเข่าข้อเท้ารวมถึงข้อนิ้วมือ <laughs> ปวดไปหมดเลย อ้าปากก็ไม่ขึ้น ครั้งนั้นต้องใช้ผ้ายืดพันตามตัวเหมือนมัมมี่ ลูกต้องนอนรักษาตัวที่บ้านนาน1 เดือน หลังจากนั้นเมื่อลูกทานอาหารนอกบ้านอาทิตย์ละครั้ง ลูกมักจะเกิดอาการภูมิแพ้อาหาร โดยมีผื่นขึ้นมาจนลามไปทั่วทั้งตัว เป็นอย่างนี้ทำให้มีอาการตาบวม ใบหน้าบวม แล้วก็มีอาการปวดข้อ <laughs> ปวดกล้ามเนื้อไปหมดทั้งตัว แต่พอทานยาอาการก็ค่อยๆดีขึ้น หลังจากนั้นประมาณ1 อาทิตย์ก็จะหายไปชั่วคราวโอ้น่าสงสารหนึ่ง เมื่อถึงวันหยุด บอกแล้วไงไปทานอาหารนอกบ้านทั้งครอบครัว ทีหลังเอาใหม่นะลูกนะเอาใหม่ ลูกพยายามเลือกแล้วเลือกอีกแต่ทานแล้วก็ต้องมีอาการภูมิแพ้ขึ้นมาอีกจนได้ ปัจจุบันอาการดีขึ้นมากแต่ยังไม่หายขาด นอกจากลูกจะทุกข์ ในเรื่องทานอาหารแล้ว ลูกยังทุกข์อีกเรื่องหนึ่ง เพราะลูกเป็นคนนอนหลับตื้น แต่ตื่นง่ายมาก ได้ยินเสียงอะไรนิดหนึ่งก็ตื่นแล้ว จริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ตื่นมากลางดึกแล้วก็หลับต่อนะ แต่ก็ มันไม่เหมือนคนทั่วไปเนี่ย เพราะลูกหลับยากมากๆบ่อยครั้งที่สัญญาณการขโมยที่ลูกติดไว้รอบบ้านดังขึ้นมากลางดึกโดยไม่มีสาเหตุ ทำให้ลูกสะดุ้งตื่นกลางดึก และก็นอนไม่หลับตลอดทั้งคืน กลางวันมีอาการเวียนศีรษะตลอด ลูกกลุ้มใจจริงๆอ่ะ คำถามบุพกรรมใดทำให้สามีได้เป็นนักการเมืองในระดับจังหวัด และได้มีโอกาสจัดกิจกรรมต่างๆทางพุทธศาสนา ตลอดทั้งปี สามีจะได้รับผลบุญนี้อย่างไรบ้างคะ บุญใดทำให้คุณพ่อเป็นเศรษฐี และก็เป็นราชาที่ดิน บุพกรรมใดเมื่อญาติมาขอยืมเงินแล้ว ส่วนใหญ่คุณพ่อมักจะไม่ได้คืน และทำไมคุณพ่อมักจะบอกใครๆว่า ไม่เป็นไร ไม่ติดใจ ที่จะเอาคืน ท่านสั่งสมนิสัยมาอย่างไรคะ เหตุใดคุณพ่อเป็นราชาที่ดินที่ เมื่อคนไหนนำที่ดินมาขายคุณพ่อแล้ว เจ้าของที่ดินเดิมสามารถทำไร่ทำนาต่อไปได้ฟรีๆโดยไม่ต้องเสียค่าเช่าใดๆเรื่องนี้มีเหตุหรือเปล่าคะ อ๋อมีแน่นอน คุณพ่อมีคุณแม่ที่เป็นภรรยาที่แสนจะประเสริฐสุด คอยดูแลเอาใจใส่คุณพ่อเป็นอย่างดี แต่คุณพ่อก็ยังเจ้าชู้ เป็นบุญใดของคุณพ่อที่ได้ภรรยาดีอย่างนี้ หรือเป็นกรรมใดของคุณแม่ที่ต้องมีสามีเจ้าชู้อย่างนี้ คุณพ่อและคุณแม่เคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อนหรือเปล่าคะ คุณทวดตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหนนี่ มีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร โลก ได้สร้างองค์พระให้ท่านแล้วท่านได้รับบุญนี้หรือไม่ มีอะไรฝากบอกลูกมาบ้างไหมคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกสะดวกสบายทั้งที่อยู่อาศัยการเดินทาง และก็หน้าที่การงานมาตลอด แต่วิบากกรรมใดทำให้ลูกกระเป๋าเงินหายมาแล้วนับ10 ครั้ง รวมทั้งขโมยยังขึ้นบ้านถึง2 ครั้ง ลูกเคยทำแท้งหนึ่งครั้งเพราะแพทย์บอกว่า ยังไงทารกก็เสียชีวิตแน่นอน แต่ปล่อยไว้จะทำให้ลูกเสียชีวิตด้วย การทำแท้งครั้งนี้ลูกทำตามคำแนะนำของแพทย์ลูกจะมีวิบากกรรมหรือไม่คะ ลูกในการตายก่อนทำแท้งหรือตายเพราะการทำแท้งคะ และลูกจะแก้ไขวิบากกรรมนี้ได้อย่างไร ลูกคนที่แท้งไป ขณะนี้อยู่ภพภูมิไหน มีความเป็นอยู่อย่างไร ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือเปล่า มีบุพกรรมใดจึงต้องแท้งเกี่ยวข้องกับลูกหรือไม่คะ วิบากกรรมใดทำให้ลูกเป็นโรคภูมิแพ้จากอาหารทะเล และก็ต้นให้เกิดโรครูมาตอยด์ปวดตามตัว อ้าปากก็ไม่ขึ้น ต้องใช้ผ้ายืดพันตามตัวเหมือนมัมมี่ ปัจจุบันก็ยังมีอาการแพ้อยู่บ้าง จะมีโอกาสหายไหมคะ แล้วก็จะแก้ไขวิบากกรรมนี้ได้อย่างไรคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกเป็นคนนอนหลับตื้นตื่นง่าย เมื่อตื่นแล้วก็หลับต่อยากคะ ทำอย่างไรจึงจะดีขึ้นคะ หลับตา หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้ะ ฟังเป็นนิยายนะ บุพกรรมที่ทำให้สามีลูกได้เป็นนักการเมือง ในระดับจังหวัดคือ ในอดีตหลายๆชาติ สามีของลูกเคยทำทานเอง และชวนผู้อื่นทำทานด้วย ในระดับตามกำลัง แห่งบุญคือเป็นผู้นำบุญนี่แหละ ทั้งทำด้วยตัวเองและชวนคนอื่นทำ เมื่อบุญส่งผลจึงทำให้ได้รับเลือกเป็นนายกเทศมนตรี ตามกำลังแห่งบุญ ส่วนการที่ได้จัดกิจกรรมต่างๆทางพุทธศาสนาตลอดทั้งปี จะได้รับผลบุญนี้คือ เวลาจะได้สมบัติก็จะได้อย่างต่อเนื่องตลอดปี เพราะทำตลอดปี จะมีบริวารมาก เป็นที่รักของมหาชนเป็นอันมาก จะได้อยู่ในฐานะผู้นำต่อไปอีกในภพชาติเบื้องหน้า บุญที่ทำให้คุณพ่อเป็นเศรษฐีและเป็นราชาที่ดิน ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ เพราะในอดีตท่านเคยบริจาคที่ดินเป็นสาธารณกุศลเอาไว้ ทั้งยังชอบช่วยเหลือให้คนยากไร้มาพักพิงทำมาหากินบนที่ดินของตนเองได้คล้ายๆกับในชาติปัจจุบัน นิสัยเก่าติดมา และก็บุญเก่าก็ติดมาด้วย เรื่องที่เมื่อญาติมาขอยืมเงินแล้วส่วนใหญ่ไม่ได้คืน ก็ไม่ได้เป็นกรรมอะไรของท่านหรอกจ้ะ แต่เป็นนิสัยเอื้อเฟื้อสงเคราะห์ญาติของท่าน ที่เป็นเช่นนี้มาหลายภพหลายชาติ ติดตัวมา นี่เป็นจริตอัธยาศัยของท่านแหละ เหตุที่คุณพ่อลูกบางคนไหนนำที่ดินขายให้แล้ว เจ้าของเดิมสามารถทำไร่ทำนาต่อไปได้ฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียค่าเช่าใดๆเรื่องนี้ก็เป็นนิสัยเอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือทำทานมาหลายชาติแล้ว โดยเฉพาะชาติหนึ่ง ท่านได้เกิดเป็นเจ้าเมืองแห่งหนึ่ง ท่านปกครองชาวเมืองด้วยทศพิธราชธรรม และดูแลชาวเมืองที่ยากไร้ในลักษณะนี้ คือประทานที่ดินทำกินให้ จริตอัธยาศัยนี้ติดตามตัวมา คุณพ่อคุณแม่ลูกก็เคยเป็นสามีภรรยากันมาในอดีตชาติ ตั้งแต่ชาติที่พ่อลูกเป็นเจ้าเมืองนั่นแหละจ้ะ ชาตินั้นแม่ของลูกก็เป็นมเหสีใหญ่ มีคำว่าใหญ่ <laughs> ส่วนพ่อของลูกก็มี มเหสีน้อยมากมาย นิสัยนี้จึงติดมา ในชาตินั้นน่ะ แม่ลูกก็รับได้ เนื่องจากเป็นประเพณีและความยอมรับในสังคมสมัยนั้น จึงทำให้แม่ลูกติดนิสัยและความจำยอมมาถึงชาตินี้ <laughs> เหตุที่คุณพ่อได้คุณแม่เป็นภรรยาที่ดีเพราะทั้งสองท่านเป็นคู่บุญคู่บารมีเคยสร้างบุญร่วมกันมา แต่ที่คุณแม่ได้สามีเจ้าชู้เอาคนละเรื่องกันนะ ก็เพราะเศษกรรมกาเมชาติในอดีตไกลๆออกไปอีก ชาติหนึ่งเนี่ยท่านเคยเกิดเป็นผู้ชายเจ้าชู้ ผู้หญิงก็คืออดีตผู้ชายเจ้าชู้ ภาพของคุณพ่อของลูกในปัจจุบัน ภาพของคุณพ่อของลูกในปัจจุบันคือภาพในอดีตของแม่ในสมัยที่เป็นผู้ชายจ้ะ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น <laughs> คุณทวดตายไปแล้ว ได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาสุดสวย มีวิมานทองอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟส 2ได้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา มีความสุขมากยิ้มแย้มแจ่มใส ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้แล้ว แต่ฝากอนุโมทนาขอบคุณลูกมาด้วยจ้า ที่ลูกเกิดมามีความสบายทั้งที่อยู่อาศัย การเดินทางและหน้าที่การงานมาตลอด เพราะบุญในอดีตที่ลูกได้ทำทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนา สร้างบารมีมากับหมู่คณะแบบต่อเนื่อง แต่ที่ลูกทำกระเป๋าเงินหายมานับ10 ครั้ง รวมทั้งขโมยยังขึ้นบ้าน2 ครั้ง เพราะกรรมในอดีตชาติชาติหนึ่ง ลูกเกิดเป็นกุลธิดาในตระกูลหนึ่ง ตอนวัยรุ่นมักชอบแอบหยิบเงินของพ่อแม่ ซึ่งไม่น่าจะมีวิบากกรรมนะ ก็เงินของพ่อแม่เนี่ย ยังไงพ่อแม่ก็ให้อยู่แล้ว แต่ไปหยิบตอนที่ท่านไม่ได้ รู้เรื่อง บางทีก็เอาของพี่น้องบ้าง โดยที่พี่น้องก็ไม่ได้อนุญาต แล้วก็ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาด้วย โดยเอาเงินนั้นก็ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกเอาไปกินขนมเที่ยวเล่น วิบากนี้แหละจะทำให้กระเป๋าเงินลูกหายบ่อยๆแล้วขโมยขึ้นบ้าน2 ครั้ง เห็นไหมจะ Law of Karma ที่ใครหลีกเลี่ยงไม่พ้น นี่จ้า ที่ลูกเคยทำแท้ง1 ครั้งเพราะแพทย์บอกว่ายังไงทารกก็เสียชีวิตแน่นอน ถ้าปล่อยไว้จะทำให้ตัวลูกเสียชีวิตได้การทำแท้งครั้งนี้ไม่มีวิบากกรรมจ้ะ เพราะทารกในท้องเคยมีกรรมฆ่าสัตว์ทำท้องเอาไว้ จึงต้องมาตายในท้อง เขาตายก่อนทำแท้งแล้วจ้ะ ให้ลูกมันปล่อยสัตว์ท้องเช่นโคท้อง ปลาไข่ บ่อยๆ วิบากที่ทำให้ต้องแท้งลูกก็จะค่อยๆจางไปจ้ะ คือเผื่อมันมาส่งผล ตอนที่ไม่มีกรรมอื่นให้ผล ลูกคนที่แท้งไปตอนนี้ไปเกิดเข้าท้องมนุษย์คนอื่นหลายรอบแล้ว ยังไม่หมดวิบาก แต่บุญที่ลูกทำให้ก็จะมีส่วนช่วยให้เขาได้เกิดเป็นมนุษย์ออกมาดูโลกได้เร็วขึ้นจ้ะ อุปกรรมของลูกที่จะต้องแท้งคือ ในอดีต ลูกชอบรับประทานอาหารพวกไข่ปู ไข่ปลามากๆบางครั้งให้คนเอาปลาไข่ปูไข่มาทำอาหารเสมอคือสั่งเนี่ย จึงทำให้มีวิบากต้องแท้งลูกและวิบากอื่นๆอีก วิบากกรรมที่ทำให้ลูกเป็นโรคภูมิแพ้จากอาหารทะเลและกระตุ้นให้เกิดโรครูมาตอยด์ ปวดตามตัวอ้าปากก็ไม่ขึ้น ต้องใช้ผ้ายืดพันตามตัวเหมือนมัมมี่คือ ในอดีตชาติลูกชอบทานปูมาก จึงจับปูและนำมามัดตัวมัดขา และเก็บเอาไว้ฆ่าเพื่อทำอาหารรับประทานอยู่เป็นประจำ เหตุที่ลูกเป็นคนนอนหลับตื้นตื่นง่าย เมื่อตื่นแล้วก็หลับต่อยากเพราะในอดีตชาติชาติหนึ่ง ลูกชอบจัดงานมหรสพอึกทึกดึกดื่น เพื่อแผ่ชาวบ้านบ่อยๆทำให้ชาวบ้านเขานอนไม่ค่อยจะหลับ จึงทำให้มีอาการเช่นนี้บ้าง ให้ทำบุญด้วยเครื่องนอนแก่พระภิกษุสามเณร และผู้ยากไร้แล้วอาการจะดีขึ้นจ้ะ <laughs> ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.